สวัสดีครับ เป็นธรรมดาที่เมื่ออายุมากขึ้นจะมีความเสี่ยงต่อการสำลักและติดคอได้ง่ายขึ้นนะครับ ทั้งนี้เกิดจากความเสื่อมของระบบกล้ามเนื้อและระบบประสาทที่ควบคุมการกลืนและหลอดอาหารนะครับ อีกทั้งยังอาจเกิดได้จากสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไป เช่นจำเป็นต้องใช้ฟันปลอม มีอาการอ่อนแรง อัมพฤกษ์ อัมพาต รวมไปถึงการตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอมในหลอดลมช้าลงนะครับ ผู้สูงอายุอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะการกลืนลำบาก เราจำเป็นที่จะต้องสังเกตเพื่อที่จะพาไปหาหมอและทำการฟื้นฟูการกลืนนะครับ วิธีการสังเกตคือผู้สูงอายุจะรู้สึกว่ามีอาหารติดอยู่ที่คอหรือว่าค้างอยู่ที่อก รวมไปถึงเริ่มสำลักหรือว่าไอถี่ขึ้นในการกินดื่มนะครับ อาจจะเบื่ออาหารเบื่อการกิน รวมไปถึงเริ่มแบ่งคำอาหารให้เล็กลง อันนี้เป็นอาการเบื้องต้นที่เราจำเป็นต้องสังเกตนะครับ พฤติกรรมการกินที่ผู้สูงอายุและเราทุกคนควรจะระมัดระวังแล้วก็รักษาไว้นะครับ คืออย่ากินข้าวคำน้ำคำ มีสมาธิอยู่กับการกิน ไม่เล่นโทรศัพท์ ดูโทรทัศน์ หรือว่าพูดคุยจนเพลินนะครับ ทั้งนี้ป้องกันอาการหัวเราะที่ทำให้เกิดการสำลักได้นะครับ แบ่งอาหารให้พอดีคำ เหมาะกับความสามารถในการเคี้ยวและการกลืนของแต่ละคนนะครับ ไม่ควรจะกินอาหารแห้งเป็นก้อน อาจจะเป็นอาหารที่นิ่ม หรือว่าเป็นข้าวที่มีการราดน้ำซุปนะครับ แล้วก็อย่าให้ผู้สูงอายุกินข้าวขณะเหนื่อยหรือว่ามีอาการหอบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคการรักษาการใช้ยาทักมานะครับ เดี๋ยวถามเมียให้ สวัสดีครับ